ฮัลโหลมาเรามาจัด พื้นสักสวยๆกันนะคะ วันนี้นิชามานำเสนอโปรโมชั่นแบบถูกๆอีกแล้วนะคะ สำหรับพื้นสักชุดนี้มีอยู่ 1.2 ยกนะคะ ไม้อาจจะสั้นแต่ว่าสวยนะคะหน้าใหญ่หน้า 13 12 หน้า 10 หน้า 8 หน้า 9 นะคะมีอยู่ 1.2 ยกนะคะ มีทั้งหมดอยู่ที่ 32 แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะนิชาเหมาไปเลย 30,000 นะคะสำหรับชุดนี้นะคะนะ ก็ตกยกละ 23,000 นะคะสวยๆเลยปกตินิชาขายอยู่ 25,000 นะคะสำหรับชุดนี้เนาะ ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ ต่อมาก็จะเป็น ไม้เครื่องหน้า7นะคะไม้เครื่องหน้า7ของเราหนาๆกันเลยนะคะ มีอยู่6ตัวนะคะนิชาเหมา 5,000 พอนะคะ 5,000 ชุดนี้นะคะ ต่อมาก็จะเป็นหน้า6นะคะนิชาเหมา 12,000 นะคะตก ศอกละ90กว่าๆเลยนะคะสวยๆเลยนะคะ นี่นะคะสวยๆกันเลยนะคะสำหรับหน้า6นะคะ หน้า6มีอยู่ หน้า6รู้สึกว่าจะมีอยู่18ตัวนะคะสำหรับหน้า6นะคะ18ตัว นะคะ18ตัวมีทั้งหมด131ศอกนะคะสำหรับหน้า6ของเรานะคะ131ศอกนะคะ เหมาเลยนะคะเหมา 12,000 นะคะ ตก ศอกละไม่ถึง100นะหน้า6โอ้โห ร้านอื่นเขาขาย120 130นะคะสำหรับหน้า6นะ มีแต่นิชาไม่เป็นไรนะคะเพื่อลูกค้าคืนทุนให้ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยู่ได้นิชาก็อยู่ได้อันนี้เราเอาหลักความจริงเลยนะคะ เราไม่ได้ขายเพื่อสร้างตึกนะ เราขายแบบ ซึ่งกันและกันให้อยู่ได้ดีกว่าเนาะ โอเคต่อมาจะเป็นหน้า5นะคะ หน้า5สวยๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะความยาวก็มีตั้งแต่3ศอกมีนิดหน่อยนะคะแล้วก็4ศอกมาจนถึง8ศอกนะคะ ทั้งหมดมี58ตัวนิชาเหมาอยู่ที่ 25,000 นะคะ358ศอกนะคะ ตกศอกละไม่ถึง70บาทนะคะสำหรับหน้า5ของเรานะคะ ต่อมาก็จะเป็นหน้า4นะคะหน้า4นะคะ หน้า4ก็คือสวยๆเหมือนกันนะคะยาวตั้งแต่3ศอกไปจนถึง8ศอกกันเลยนะคะสำหรับหน้า4นะคะ มีอยู่ทั้งหมด57ตัวนะคะ57ตัวนิชาเหมาไปเลยนะคะ 18,000 นะคะโอ้โหตกศอกละ50บาท ไม่น่าจะถึงด้วยโอ้โห แน่นอนไหมคะราคาเพราะว่าชุดนี้จะบางหน่อยนะคะ นิชาก็จะขายให้ถูกตาม เอาขายไปตามสภาพไม้ดีกว่าเนาะ โอเคนะคะ ขายไปตามสภาพไม้กันนะคะ สำหรับไม้สักนะคะท่านใดชื่นชอบตรงไหนก็ ทักนิชามาได้นะคะสำหรับไม้สักเนาะเดี๋ยวเรามาขายชุดนี้อีกนะคะ เป็นฝาสักนะคะ ฝาสักหนานะคะชุดนี้นะคะ แล้วก็หน้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะมีตั้งแต่หน้า11หน้า9หน้า10หน้า8นะคะหน้า7นะคะแล้วก็มามีหน้า6อยู่นิดนึงนะคะ มีอยู่3ตรงนะคะนิชาจัดไป แค่ยกละหมื่นนะคะดูความหนาของเขาก่อนนะคะบางตัวจะถึงนิ้วด้วยซ้ำ นะคะหนามากๆนะคะ2 เซนนี่สบายๆเลยนะคะดูสิคะ ดูความหนาความสวยของเขาก่อนนะคะ ยาวอยู่ที่12 ศอกกันเลยนะคะ11 12 ศอกนะคะ เราจัดไปอยู่ที่ยกละหมื่นนะคะ มีอยู่8ยกนะคะ มีอยู่8ยกก็คือ 80,000นะคะ ชุดนี้นิชาแถมไปด้วยนะคะสำหรับฝานะคะ แถมฝาสักไปเนาะชุดนี้ ต่อมาก็จะเป็น เต็งนะคะเต็งนะคะเต็ง ฝาเต็งของเรานี่นานๆจะเจอทีนึงนะคะไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะคะสำหรับฝาเต็งจะเป็นฝาที่ทนแดดทนฝนมากๆนะคะเทียบเท่าไม้สักเลยทีเดียวนะคะสำหรับฝาเต็งนะคะ ความทนของเขานะคะนิชาเหมา ตรงนี้2ตรง10,000นะคะตกยกละ 4,000 แค่นั้นเองนะคะ สำหรับไม้เต็งนะคะ ต่อมาก็จะเป็นพื้นนะคะ พื้นมะค่านะคะส่วนมากจะเป็นมะค่าแล้วก็เต็งนะคะ แล้วก็จะมามีมะม่วงนะคะนิชาจะขายเหมา รวมกันไปเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 2.8 ยกจะเกือบ3 ยกแล้วนะคะเหมารวมกับไม้ก้านเหลืองชุดนี้ด้วยนะคะ ยาวๆสวยๆกันเลยนะคะ เหมาพร้อมกันทั้งหมด นี้จัดไปเลยนะคะ 20,000 นะคะ 20,000 ก็คือ ทั้งหมดของเขานี่รู้สึกว่าจะได้อยู่ที่ประมาณ 3 ยกเกือบ3 ยกหรือเปล่านะคะสำหรับ กองนี้นะคะเดี๋ยวนิชาดูให้แป๊บนึง รู้สึกว่าจะ 2.8 ยกนะคะ รวมเบ็ดเสร็จ มะม่วงแล้วก็มะค่านะคะแล้วก็เต็งแล้วก็ ก้านเหลืองชุดนี้นะคะ 2.8 ยกนิชาเหมา 20,000 นะคะ 20,000 เทียบเท่ายกหนึ่งก็ ไม่เท่าไหร่นะคะ 8,000 จะถึงไหม <laughs> นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น เครื่องสักเอ้ยไม่ใช่โทษสิเครื่องไม้เต็งนะคะ เครื่องไม้เต็งของเรารู้สึกว่าจะหนามากนะคะชุดนี้หน้า10นะคะหนา5ศอกไปจน8ศอกแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นหน้า8นะคะ หน้า8ยาวอยู่ที่14ศอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ไม้เต็งแล้วก็มาเป็นไม้เชือกนะคะสวยๆเลยนะคะทนๆเลยนะคะ ความหนาอยู่ที่2นิ้วกันเลยนะคะชุดนี้หนามากๆนะคะ นิชาขอจัดนำเสนอไปพร้อมๆกันเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ มีอยู่ทั้งหมด16ตัวนะคะ ทั้งหมด16ตัวนิชาขายอยู่ที่ศอกละ120เราไม่ขายนะคะ เราไม่ขายอยู่ที่120เราจัดโปรขายถูกๆเลยนะคะทั้งหมดเหมาไปเลย 20,000 นะคะ 20,000 ก็คงจะตก ไม่เท่าไหร่นะคะ ต่อมาจะเป็นหน้า6นะคะไม้เต็งหน้า6ของเราเครื่องหน้า6ของเราสวยๆเลยนะคะ ความยาวก็สูงสุดก็15ศอกกันเลยนะคะสำหรับความยาวนี่นะคะ15ศอกนะคะ15ศอก10ศอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีไม้เต็งแล้วก็จะมี ก้านเหลืองนะคะไม้ก้านเหลืองผสมไปบ้างนะคะ ชุดนี้นะคะสำหรับหน้า6ของเรานะคะ หน้า6ของเราชุดนี้ก็คือสวยๆกันเลยนะคะ มีทั้งหมดอยู่85ตัวนะคะ85ตัว จัดไปศอกละ50บาท นะคะศอกละ50บาทก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 32,000นะคะสำหรับศอกละ50บาท แต่เราจะตัดเศษออกนะคะจัดโปรไปลดไปอีกเหลือแค่ 30,000 พอนะคะสำหรับ หน้า6ของเรานะคะเหลือแค่